สวัสดีค่ะ งานของเราส่วนใหญ่ก็จะใช้ดินเบาเกาหลีนะคะ หรือว่าดินเบาจีน เพราะว่ามันจะมีลักษณะเอ่อเหมือนกระดาษนะคะ เวลาแห้งแล้วมันจะมีน้ำหนักเบา เรามักจะใช้เอามาทำต่างหูนะคะ ใน เอ่อที่เราจะเลือกใช้ก็คือ สามสิบหก สี เพราะว่ามันจะมีสีอ่อนๆอยู่ด้วยในสระในแพ็คเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สาม แพ็คเล็กๆนะคะ เราก็จะเลือกสี ที่เอาไปใช้ทำขนมไอติม ตุ๊กตาแล้วแต่ สะดวกนะคะ สามสิบหกสีนี้ก็จะถูกใช้หมดเลย ดินเบาเนี่ยที่ชอบเพราะว่า มันจะเป็นเหมือนงานจิตรกรรมสามมิตินะคะ คือเวลาชิ้นงานแห้งมันจะเหมือนกระดาษ เราสามารถเอาสีน้ำมาแต้มทาได้นะคะ เหมือนวาดภาพเลยนะคะ ดินหนึ่งถุงเฉลี่ยแล้วเนี่ยในต้นทุนมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณสองบาท สองบาทนี่สามารถปั้นได้ถึงหกสิบลูก นะ ก็คือต้นทุน จานหนึ่งเนี่ย ในหนึ่งจานเนี่ย เรามีใช้ทั้งหมดเนี่ยแค่สามลูก ไอติมทำไอติมสามลูกนะคะ เราก็จะได้ถึงหกสิบชิ้น ลงทุนต้นทุนหกบาทของตัวไอติมก่อนนะคะ ดิน ดินเบาเนี่ย เวลาแกะออกจากถุงนะคะ มันก็จะเหนียวเพราะว่ายังเปียกอยู่ แต่ถ้ามันแข็งก็เติมน้ำลงไป มันค่อนข้างง่าย ก็นวดไปเรื่อยๆ คราวนี้เราเราจะดูว่ามันใช้ได้แล้วหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องดูตรงที่มันติด นิ้วเราหรือไม่นะคะ ให้มันแห้งๆ นวดไป เราก็ใช้ดินสองสี คือดินสีขาวกับดินสีฟ้านะคะ เอามาปั้นนะคะ แล้วก็ดึงยืด นะคะ ให้เป็นริ้วนี้เฉยๆนะคะ แล้วก็เวลา นั่นก็แบ่ง แบ่งมาเป็นลูกกลมๆนะคะ เทคนิคการปั้นไอติม แล้วเราก็คลุกลงไปในช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ ปั้นบนแปรงนะคะ แล้วก็จะคลึงคลึง มันก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนก้อนไอติมอย่างเงี้ยนะคะ เป็น ขุยๆหน่อย นะคะ ก็ปั้น ไป นะคะ ต่อไปเป็นการปั้นจานนะคะ จานเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรปั้นด้วยมือเองก็ได้หรือจะใช้พิมพ์ก็ได้นะคะ ถ้าใช้พิมพ์ก็จะไวหน่อยสำหรับการทำจำนวนมาก การใช้การการปั้นด้วยมือเนี่ยก็ไม่ได้ยากก็คือทำบีบดินให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ นะคะ แล้วก็บี้ลงไปนะคะ ให้เป็นร่องลึกของจานนะคะ เนี่ยบีบไปทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็ตากไว้ให้แห้ง การใช้บล็อกเนี่ยเราใช้บล็อกอะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลม ก่อนอื่นเนี่ยเวลาสมมติว่าเราใช้บล็อกเนี่ยมันก็จะหยดลงไปสักหยดเดียวพอนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ หรือพู่กันก็ได้นะคะ เกลี่ยๆไปมันจะได้ง่ายพิมพ์ซิลิโคนเนี่ยถ้าเราไม่ทาน้ำมันไปเนี่ยกับดินดิน เบาเนี่ย โอ้เอาออกยากมาก เราก็จะมาที่อุปกรณ์ตกแต่งก็คือบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ ของเหล่านี้นะคะ ไอ้พวกอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ย ถ้าใช้งานละเอียดเราต้องใช้ดินไทย ดินไทยเดี๋ยวนี้ มีหลายสูตรมาก แต่ก็ยังหาสูตรที่ถูกใจไม่ได้ ส่วนใหญ่มันปั้นแล้วมันก็จะเป็นใสๆมันๆเงาๆอย่างเงี้ยนะคะ
เทคนิคการปั้นบลูเบอร์รี่นะคะ เราก็ใช้ โครเชต์ แต่ว่าเรามาหักปลายออก พอดีนี้เป็นโครเชต์ชำรุดนะ ปลายมันขึ้นสนิมก็เลยตัดออกแล้วก็มาฝนให้มันแหลมๆนะคะ อันนี้เราก็จิ้มไปในวัสลีน ดินไทยเนี่ย เอ่อ มันจะเหมาะกับการ ปั้นที่ต้องใช้วัสลีนอยู่บ่อยๆนะคะ เราปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ เอามาที่ ปลายของเข็มควักนะคะ แล้วก็กดเป็นรูปกลมๆนะคะ เวลาดึงออกมาปุ๊บ มันก็จะ เป็นเหมือนหม้อๆอย่างนี้นะคะ รูปเบอร์รี่ แล้วก็กดให้มันห่อๆไป นะคะ ก็จิ้ม ต่อไปเป็นเทคนิคการปั้นลูกสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะ ใช้ ด้านที่เป็นเข็มแหลมนะคะ แล้วก็บีบให้เป็นรูปหัวใจ ต่อไปเป็นการปั้นเชอร์รี่นะคะ เราก็ใช้สีของสตรอเบอรี่มาผสมแดงคริมสันลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ มันก็จะได้เป็นสีแดงสดนะคะ เมื่อชิ้นงานแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้วัด ตัวหน้าที่จะใช้ตกแต่งไอติมสารพัดแบบของเรานะคะ ก็ทากาวติดลงมาที่ตรงนี้นะคะ ให้ได้รูป
ตัวนี้ก็หยดกาว
การจัดจานนะคะ เราก็ดูสามลูกให้มันมีขนาดไล่เลี่ยกัน เราก็เหลือพื้นที่ว่างตรงมุมไว้สำหรับจะจัดจานนะคะ เอาดินสีขาวนะคะ เชอรี่ แล้วก็บลูเบอร์รี่สีแดงกับสีเอ๊บลูเบอร์รี่เวลาอยู่ใกล้ๆกัน สีมันสวยอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้มีวิปครีมสำเร็จนะคะ ห้าสิบ กรัมสั่งใน Shopee ได้จากจีน ขวดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบ
แล้วก็
บาทนะคะ จะเราไม่ได้ใช้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ได้ประมาณ หกสิบ หกสิบ ชิ้น
ใช้ใส่
ได้เลย แต่ถ้าใช้แบบประหยัดประหยัดน้อยๆ มันก็ได้เยอะอ่ะ แล้วก็มาบีบใส่ตรงหัวบนหน่อยนะคะ อืมก็จะเป็นวิปครีมทั้งหมด ทิ้งไว้ให้แห้งกัน
แต่งบางทีเราก็ใช้ใบไม้ติดลงไปเฉยๆเลยก็ได้นะคะ หรือจะใช้ลูกสตรอเบอรี่เล็กๆ อุ้ย โปะลงไป ก็ได้นะคะ นี่แล้วก็ ทำใบเล็กๆ ติดแต่งไปก็ได้ นะคะ ก็จะเป็น ติดเมติกมา ก็จะเป็นจาน เราก็ อันนี้ก็เอาดินเบาอะละลายน้ำนะคะ ซอสสตรอเบอรี่ เราก็เอาดินเบาละลายน้ำ แล้วก็ใส่ขวดปลายแหลม ซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ราดลงไป แข็งแข็งแข็ง ที่ราดแล้วก็ให้มันเป็นเยิ้มเฉยๆตรงนี้ แล้วก็ให้มันไหลลงมา แตะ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 ลงมา นะคะ มันจะได้รู้สึกเหมือนน้ำเยิ้มๆ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนน้ำเยิ้มๆ ไอติมละลายนะคะ
นี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่ประกอบจาก ไอติมที่เรา เอ่อ เตรียมเอาไว้นะคะ เอามาประกอบประกอบกันในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไอติมโคนก็ไม่ได้ยากแค่มีพิมพ์ลายโคนแล้วก็บีบสามเหลี่ยมเข้ามาหากัน แล้วก็เอาก้อนไอติมแปะลงไปนะคะ อันนี้ก็ เมื่อชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ เราก็ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นก็เคลือบ การเคลือบเนี่ยใช้สเปรย์เคลียร์พ่นก็ได้นะคะ หรือว่าเนื่องจากมันเป็นกระดาษ หรือจะใช้วานิชของงาน decoupage มาเคลือบก็ได้นะคะ หรือถ้าจะให้มันแข็งแรงทนทาน มากๆเนี่ย ก็อาจจะเป็น เอ่อ อีพ็อกซี่นะคะ แล้วเราก็เอาไปเจาะทำเครื่องประดับได้เลยนะคะ หรือจะเอาเป็นที่ติดตู้เย็นนะคะ กิฟต์แต่งผม ได้หมด